น้ำ รพีภัทร ไม่หมิ่นเงินน้อย เก็บขยะขาย วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ผู้สื่อข่าวได้รับรายงานจากเพจ Facebook ที่ชื่อว่า ไทยบันเทิงไทย พี บี เอส ได้โพสต์ภาพของน้ำ รพีภัทร พระเอกหนุ่มชื่อดัง พร้อมระบุข้อความว่า น้ำ รพีภัทรเก็บขยะขาย นำเงินบริจาคช่วยเหลือมูลนิธิเพื่อคนมองไม่เห็นขึ้นชื่อว่าเป็นดาราคนดัง หลายคนคงจะคิดว่าคงต้องใช้ของที่ดีราคาแพงๆ แต่พระเอกหนุ่มน้ำ รพีภัทรก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าไม่เสมอไปค่ะ เพราะหลังจากการค้นพบความสุขอย่างแท้จริง หันใช้ชีวิตเรียบง่าย ทำฟาร์มไก่ชน เลี้ยงควาย ปลูกผักเลี้ยงปลา อย่างมีความสุข อยู่ที่บ้านเกิดจังหวัดนครนายก กับภรรยาและลูกอีกสองคน น้องโอเชียนและน้องมารีน ซึ่งเจ้าตัวก็มักจะพร่ำสอนลูกๆ ให้รู้จักประหยัดพอเพียงติดดินอยู่เสมอ แต่พูดอย่างเดียวไม่พอ ต้องทำให้เห็นจริง ล่าสุดหนุ่มน้ำจึงได้โพสต์รูปถุงขยะที่บรรจุขวดแก้ว กระป๋องอลูมิเนียมหลายถุง ที่ตนเก็บรวบรวมขาย นำเงินที่ได้ มอบให้มูลนิธิธรรมิกชน เพื่อคนมองไม่เห็นในประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพคนมองไม่เห็น พิการซ้ำซ้อนนครนายกผ่าน อินสตาแกรม ซึ่งงานนี้หนุ่มน้ำได้เขียนข้อความระบุด้วยว่า ถึงเป็นขยะที่ยังสร้างประโยชน์ นี่คือข้อแตกต่างของเศษขยะกับเศษสวะ เพื่อส่งกำลังใจให้กับคนสู้ชีวิตทุกๆคนที่ได้ผ่านมาเห็นโพสต์นี้อีกด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamtoday dot com